ไปดูกันเลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะยังอยู่ในช่วงวันเกิดของน้องเกลเนาะซึ่งพรุ่งนี้นะคะน้องเกลเขาก็มีการวางแผนที่จะเอาขนมนะคะไปแจกเพื่อนๆ
ยัง ไม่เสร็จค่ะ
<laughs> ซึ่งขนมคืออะไรคะลูกพรุ่งนี้น้องเกลจะเอาอะไรไปแจกเพื่อนๆคะ
Cookie
คุกกี้ใช่แล้วก็คือเป็นผลไม้นะคะหน้าการ์ตูนจากร้าน Kinkhanom นะคะก็คือ
กินขนมช็อกโกแลต
<laughs> เนื้อแป้งของเขานะคะ ก็จะคือเหมือนกับเป็นคุกกี้ไต้หวันนะคะ แล้วก็เป็น
แม่ค่ะ กินขนมแบบว่าเป็นผลไม้
ใช่ แล้วก็เป็นไส้ผลไม้กวนนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 4 ไส้นะคะ ก็คือมีบลูเบอรี่ สตรอเบอรี่ สับปะรด แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ
แม่ค่ะอันนี้คืออะไร
อันนี้คือกัปตันอเมริกา ซึ่งห้องของน้องเกลเนี่ยเขาก็จะมีทั้งกลุ่มเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายใช่ไหมคะ ซึ่งคุณแม่นะคะก็เลือกหน้าการ์ตูนนะคะ ให้สำหรับกลุ่มเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายอันนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะนี่
แม่ค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มของเด็กผู้ชายนี่เห็นไหมคะ
แม่
มีทั้งแบทแมนมดเอ็กซ์สไปเดอร์แมนแล้วก็กัปตันอเมริกาไหนน้องเกลแนะนำคุกกี้ของเด็กผู้หญิงซิมีลายอะไรบ้างอันนี้
ค่ะแม่ ค่ะ ไหนขอดูหน่อย เอ
ของ
ลซ่า
ใช่แล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างคุกกี้ของเด็กผู้หญิงนะคะ มี โดเรมอนคิตตี้นะคะ อันนี้จริงๆแล้วคือเอลซ่านะ แต่คุณแม่ว่าหน้าเขาหมวยไปนิดนึงอะค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ น่ารักดี แล้วก็มี
จอร์จ
ใช่ แล้วก็เปปป้า
เปป้า
เปปป้าเห็นไหมเข้ากับเสื้อของน้องเกลเลย จริงๆแล้วนะคะ ร้านเนี้ยเขามีหลายการ์ตูนที่เลือกหลายลายมากๆเลยซึ่งแบบ
ทำไมไม่มีจอร์จอะคะ
<laughs> ซึ่งมันเยอะมากนะคะ จนคุณแม่เลือกไม่ถูก อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้เลยที่เพจ Facebook ของเขานะคะ Kinkhanom แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่าเป็นใกล้ๆเทศกาลปีใหม่แล้วเนอะก็
ปีใหม่
ใช่ เอาไว้เผื่อ
เป็นวันเกิดน้องเกล
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เป็นทางเลือกให้กับผู้ปกครองนะคะ ที่แบบอยากจะซื้อขนมไป เลี้ยงเด็กๆ หรือว่าจัดงานปาร์ตี้ของตัวเองนะคะ
เอ้ยลูกตายังไม่ได้คิตตี้เลย
ใช่ แล้วก็
นี่ค่ะคิตตี้
ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันนี้คือร้านแถมมาให้นะคะ ก็คือเป็นคุกกี้ตัวหนอนนะคะ ก็อันนี้จะราคา
ต่อ
ย่อมเยาลงมาหน่อยนะคะ ก็ คุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ตามเพจที่แนะนำไป <laughs>
คิตตี้ค่ะ ของเด็กผู้หญิง
ก็ วันนี้นะคะ ก็เราขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ